ทักทายกันนะครับ คุณหัวเว่ยนะครับ ทักทายนะ FC นะ <coughs> ไปหลอกเขานะครับ หลอกลวงเขานะครับ สุดท้ายก็ แล้วพอเขาให้มาเคลียร์นะครับ ให้มาเจรจา ให้มาเคลียร์ก็ไม่เคลียร์ ติดต่อไม่ได้นะครับ อย่างงู้นอย่างนี้เห็นไหม ติดต่อไม่ได้ เป็นลักษณะนั้นนะครับ สุดท้ายเขาก็แจ้งความไง แจ้งความก็ติดต่อไม่ได้ ก็นะ คือออกหมายเรียกไปก็ไม่มาเคลียร์ ไม่มาอะไร เขาก็เลยหมายจับเลย <laughs> นะ ออกหมายจับเลยนะครับ FC ออกหมายจับก็เรียบร้อยครับ ไม่เหลือซาก ถ้ามันอยู่ในไทยไม่รอดหรอก FC บอกได้เลยนะ ถ้ามีหมายจับเนี่ย ตามทุกที่นะครับ อะไรนะ เหยียดเขมรช่วยชาติ ชัดเจน ทำ นี่แหละครับ FC ก็ว่ากันไปเนาะ ก็เข้ามาทักทายกันนะครับ FC เนาะ ก็เข้า วันนี้ก็มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ <coughs> ก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็ใกล้แล้วนะครับ เขาจะได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง FC นะครับ แม่ ตอนนี้ก็แม่เหงานะ แม่เหงา แม่รอนะครับ รออยู่ เขาไม่สามารถจะไปจากตรงนี้ได้หรอก FC <laughs> เพราะว่ามันก็เป็นแหล่งเนาะ มันเป็นแหล่ง เป็นแหล่งทำมาหากินว่าง่ายๆ ไม่มีใครไปจากที่นี่ได้ง่ายๆนะครับ มาแล้วก็ไม่สามารถจะหลุดพ้นจากตรงนี้ไปได้ เขาเรียกว่ากงกรรมกงเกวียน FC กงกรรมกงเกวียน ก็ตามนั้นนะครับ FC เนาะ วันนี้นะครับ ตำรวจก็บุกจับได้แล้วนะครับนะ คนที่หลอกลวง หลอกลวงนะครับ บอกว่า จะ ทำธุรกิจอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ก็มีหลากหลายนะ การที่หลอกลวงกันเนี่ยแบบนี้นะครับ มีหลากหลาย แล้วก็เอาคนอื่นมาอ้าง เอาคนที่มีชื่อเสียงมาอ้างนะครับ สุดท้ายแล้วก็ หลอกเงินเข้าไป <coughs> หลอกเงินเข้าไป <coughs> นะ สุดท้ายก็ ติดต่อไม่ได้นะครับ พอ <coughs> เขาโอนตังมาแล้วอ่ะติดต่อไม่ได้ ของก็ไม่มานะ ของไม่มา ติดต่อไม่ได้ เขาก็แจ้งความสิครับ จะเหลือไหมนะ <coughs> แจ้งความนะครับ เรียบร้อยครับ <coughs> สุดท้ายก็ตามจับ <coughs> เขาไม่สามารถจะเคลียร์ได้ไง เงินไม่ใช่น้อยไง เงินเยอะด้วยนะครับ <coughs> สุดท้ายก็ <coughs> นะ โดนจับไปนะครับ FC เนาะ ใครทำอะไรไว้นะครับ ก็รับผิดชอบไปนะครับ ไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละใน FC นะ สุดท้ายก็โดนนั่นแหละ ถ้าทำผิดอ่ะ มันไม่ยากหรอกนะครับ ก็อย่าไปทำผิด แค่นั้นเองนะ <coughs> จะไปกล่าวหาคนอื่นจะไปกลั่นแกล้งอีกไม่ได้นะ <laughs> จะไปกลั่นแกล้งอีกไม่ได้นะครับ ไม่มีหรอก ถ้าไม่ผิดเนี่ย <coughs> ก็ไม่ต้องกลัว แค่นั้นเอง ไม่ต้องกลัว คนทำผิดเท่านั้นที่จะกลัว ที่จะดิ้นนะครับ เพราะเขาทำผิดไง <coughs> ถ้าไม่ผิดไม่ต้องกลัว สู้ได้ตลอด นี่แหละ วันนี้ก็ <coughs> คน ที่นี่ ก็ยังใช้ ความเป็นอยู่ ชาวบ้านก็ เป็นอยู่อย่าง สุข สงบดีนะครับ ที่นี่นะ พูดง่ายๆนะ ที่นี่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย ถ้าไม่มีใครไปปั่นนะครับ ไม่มีใครไปทำให้ ส่วนมากนะ ไม่มีใครไปทำให้มีปัญหาเนี่ย ส่วนมากก็ไม่มีหรอก ที่นี่นะ นอกเสียจากทำให้มันมีปัญหา ทำให้มันมีประเด็น ถ้าไม่ทำให้มันมีประเด็นก็จะไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็ไม่ได้มีปัญหา ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็สงบดี อยู่กันสุขสบายดีนะครับ <coughs> เพราะไม่มีใครไปยัดให้เขาไง <laughs> ไม่มีใครไปหาเรื่องหาราว ชาวบ้านก็อยู่กันสงบดีเหมือนกัน อยู่กัน ไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นอะไร <coughs> เนี่ย เสียงไอ้เนี่ยไอ้เสียง ลำโพงนะครับยังดังอยู่เลยเนี่ย FC เขามีงานโรงเรียนจริงหรือนะครับ ถ้ามีโรงงานมีงานที่โรงเรียนเนี่ยมันจะเล่นยังกลางคืนเลยเหรอ อันนี้มัน 3 ทุ่มแล้วนะ3 ทุ่มแล้วนะ มันเขาก็ยังมีงานอยู่หรอกจริงๆโรงเรียนจะจัดแต่กลางวันนะ กลางคืนเขาไม่ได้จัดหรอก แต่อันเนี้ยได้ยินถึงกลางคืนเลยช่วงกลางคืนยังมีเลยเนี่ยยังได้ยินอยู่เลย เสียง ร้องเพลงเสียงเพลงอ่ะ จริงๆถ้าไม่มีงานก็จะเงียบ นะครับ รถก็ไม่วิ่งนะครับ รถก็ไม่ค่อยมีวิ่งแหละในเนี้ย ก็อย่างว่าแหละนะครับ FC เนาะถ้าที่นี่มันถ้ามีงานเทศกาลนะครับมีอะไรก็จะคึกคักกันครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีหรอก เพราะอะไรอ่ะ ก็เป็น หมู่บ้านเนาะเป็นชนบทนะครับมันไม่ใช่ตัวเมือง กิจกรรมภายในก็เต็มที่ก็เป็นงานบุญนะครับงานกุศลงานบุญนิดๆหน่อยๆนะครับเป็น ทำบุญ ประจำปีหรือไม่ก็บุญกฐินบุญพระป่าประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีงาน ของชาวบ้านเขานะครับไม่ว่าจะเป็นงาน ขาวดำงาน บวชนาค งานแต่งอะไรประมาณนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับที่นี่ ที่อื่นก็ ถ้าเป็นในเมืองก็จะมี เยอะหน่อย ในเมืองเพราะว่าคนมันอยู่กันเยอะไง คนอยู่กันเยอะมาก วันนี้นะครับ FC แอดเห็นภาพหนึ่งนะครับ เห็นอีแร้งอ่ะ อีแร้งนี่มันไม่ใช่เราเห็นตอนบินใช่ไหมพวกอีกาอีแร้งเห็นตอนบินใช่ไหม แต่นี่อ่ะ เห็นตอนมันลงครับโอ้โหมันลงอยู่กับพื้นเนี่ยเป็นฝูงใหญ่เลย FC นะ อีแร้งนี่หัวมันจะโกนๆหน่อยหัวไม่มีขนหรอกไม่เหมือนอีกาอีกาจะดำทั้งตัวใช่ไหมมันจะมีขนทั้งตัวแต่นี่อีแร้งเนี่ย มันจะตัวใหญ่แต่ จากคอไปเนี่ยไปหาหัวเนี่ยขนไม่ค่อยมีหรอก <laughs> พันธุ์เขามันก็คืออีแร้งล้วนๆเลย FC โอ้โหลงมาแผ่เต็มเลย แถวอะไรนะแถวภูผีแถวอะไรตรงนู้นน่ะแถวชายแดนเขมรนะโอ้โหอีแร้ง แล้วมันลงมาเนี่ยมันอยู่กับดินเนี่ย คือพืชเลยอ่ะพืชเลย แล้วมันก็ไม่ไปไหนด้วยนะ FC นะเวลามันเสร็จสัตว์เรียบร้อยนะหลังจากบุฟเฟ่เนี่ยนะครับ มันก็จะบิน เกาะอยู่ตามต้นไม้เนี่ยเต็มไปหมดเลย FC นะโอ้โห เยอะมาก มันจัดไม่รู้ว่าใครไปจัดโต๊ะจีนให้มัน FC นะ <laughs> โอ้โหมันลงมานะก็ดีนะมันก็ได้บุญนะ FC นะแอนว่าเขาก็ได้บุญนะเพราะว่า ก็ไม่ได้เสียไปเปล่าๆไง อย่างน้อยเขาทำให้ พวกสัตว์พวกอะไรเนี่ยมีอาหารมีอะไรกินกันได้นะอยู่ไปได้อีกหลายมื้อ อยู่ไปได้อีกหลายมื้อบอกตรง มีแต่ตอนนี้เนี่ยตอนนี้ก็ รอมาเคลียร์นะครับรับรองอะไม่สูญเปล่า มันจัดคืออีแร้งนี่จะเป็นคนที่เก็บกวาด เหมือนกับ พวกเทศบาลน่ะนะครับเก็บขยะเก็บอะไรพวกนี้เก็บขยะหมดเลยอะไรที่ เขาทิ้งไว้เขมรไม่เอาไปเนี่ยเดี๋ยวมันเก็บให้หมดเลยไม่เหลือนะครับ ยกเป็นพวกวัสดุนะครับพวก โลหะพวกอะไรพวกนี้มันไม่เอาไม่เก็บ มันจะเก็บประชาชนนี่แหละมันบอกทิ้งไว้เยอะๆได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวมันจัดให้มันว่างั้นนะ <laughs> ถ้าไม่เอากลับไปมันก็จะจัดการให้ว่างั้น มันไม่ให้เสีย นะ มันก็จะรวบรวมมารวบรวมคนมัน ระดม ฝูงมานะครับ FC เต็มเลยโอ้โหแน่นเลยเอาพูดง่ายๆ แน่นเลย เยอะมาก ก็ต้องยอมรับแหละนะครับ FC ว่า เขมรเนี่ยมันไม่สนใจเนาะ มันไม่เก็บของเรานี่ขนาด หลุดไปแค่คนสองคนเนี่ยเรายังตามเอาคืนเลย เอาคืนให้หมดไม่ให้ตกค้าง คือไม่ทิ้งเอาไว้ แล้ว พวกทหารที่อยู่ชายแดนของไทยเนี่ยแหละเขาก็เล่าให้ฟังว่า พอกลางคืนเนี่ยมันจะมีลมกระโชกมานะครับ FC นะลมกระโชกมาเป็นช่วงๆเป็นพักๆนะครับ แล้วก็จะมีเสียงกรีดร้อง มีเสียงกรีดร้องโหยหวนอ่ะ ซึ่งทหารของเราเนี่ย ก็เล่าให้ฟังว่า สงสัยจะเป็นพวกเขมรที่ตุยไปแล้ว คือเรียกร้องคือเหมือนอยากจะกลับบ้าน เหมือนไม่ได้กลับบ้านเหมือนโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรก็สุดแต่แล้วแต่นะ ก็จะอยากจะกลับบ้าน แต่ก็ไม่มีใครพวกเขมรมันก็ไม่มา มาเชิญดวงวิญญาณกลับไง แล้วดวงวิญญาณเนี่ยมันเยอะมากไงเสียงก็คือนี่โหยหวนร้องกัน มันแว่วมาตามสายลม ก็เลย ทหารก็เลยถามเจ้านายถามลูกพี่ว่าจะทำยังไง ในลักษณะเนี้ย เขาบอกว่าเอาธูปมาคนละดอกแล้วกันแล้วก็จุด แล้วก็อัญเชิญให้เขากลับบ้านไป ถ้าไม่อย่างนั้นนะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคืนทุกคืนเขาบอกว่ามันจะได้ยินอย่างเงี้ยบ่อยๆเลย แสดงว่ามันเยอะมากนะ <laughs> เยอะมากคือใครพูดง่ายๆว่าแถวนั้น เป็นเขาเรียกว่าเป็นสถานที่แห่งความตุย สถานที่แห่งความตุยเลยว่าง่ายๆเพราะว่าแถบนั้น ก็ตุยกันเยอะมากแล้วก็บ่อยถูกไหม เมื่อเดือนที่แล้วน่ะไอ้ 2-3 เดือนที่ผ่านมาใช่ไหมมันก็ตุยกันอยู่แล้วถูกไหมช่วงแรกๆก็ตุย พอมาครั้งนี้ตุยหนักกว่าเดิมอีก เยอะเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้ถูกการดูแลแล้วก็ไม่ทอดทิ้งไปเลยอ่ะไม่สนใจเลยก็คือเหมือน ไร้ญาติอ่ะเพราะฉะนั้นก็ทางไทยก็จุดธูปส่งให้แค่นั้นเอง แต่ ร่างกายไม่เหลือ พอมันอยู่นานๆเห็นไหมมันเท่าไหร่10 กว่าวันแล้วอ่ะ FC มันจะสลายแล้วร่างกายเริ่มสลายแล้ว แล้วก็จะมีผู้กำจัด ขยะให้นะครับพวกนกนี่แหละพวกสัตว์ป่าทั้งหลายเนี่ย พวกสัตว์กินเนื้อกินอะไรเนี่ยมันก็เข้ามามันก็จัดการเก็บกวาดให้เรียบร้อยเลย คือไม่มี เพราะว่ามันมาเยอะมาก มันระดมคนมาเยอะมากเลยระดมนกเนี่ยพวกนกเนี่ยมากันเยอะมากโอ้โหมาเป็นหมื่นเป็นแสน มันจัดให้ ใช้ให้มันใช้ระยะเวลาแป๊บเดียวเนี่ยคนเดียวเนี่ยน่าจะจัดกันวันหนึ่งก็หายหมดแล้ว <laughs> แล้วมันก็ไม่ไปไหนแล้ว มันไอปาร์ตี้เสร็จแล้วนะมันก็นอนอยู่ตามต้นไม้น่ะนกเต็มไปหมดเลย FC ห้อยกันเต็มไปหมดอ่ะแล้วก็อยู่กับพื้นก็โอ้โหแน่นหนาปึ๊กเลยหนาบึกเลย มันก็เห็นชัดเจนแหละ เขมรมัน ไม่รู้มันคิดอะไรนะ FC นะ มันทำไมไม่เอาคนกลับ ไม่เข้าใจเนี่ย นะ ไม่เอาคนกลับ แต่ว่าก็ปล่อยทิ้งไว้ ฮุนเซนเนี่ยพูดง่ายๆว่า ใจดำจริงๆอ่ะ บอกตรงว่าใจดำมาก คนคิดว่าบาปหรือเปล่า มันยิ่งกว่าบาปอีกแบบเนี้ย มันทำร้าย คือส่งพลเมืองเนี่ยให้มาตุย ส่งยัดเข้ามาให้มาตุย ถามว่า เอามา 4-5,000 คนเนี่ยถามว่าคุณสู้ได้ไหมไม่ได้สู้ไม่ได้หรอกมาเข้ามาตุยเปล่าๆอ่ะ มันจะสู้ได้ยังไง เข้ามาก็โดนไข่นะครับ โดนไข่ไป 2-3 ลูกครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว 2-3,000 คนก็นิดเดียวเองไม่เยอะ <laughs> หยอดทิ้งก็ตุยกันเป็นร้อยหลายร้อยอย่างเงี้ยโอ้โหก็เรียบร้อยแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับ เรียบร้อย มันจะเหลือไหมนะครับไม่เหลือหรอก ยิ่งอยู่ยิ่งเยอะยิ่งตุยอ่ะ แล้ว ไอ้พวกบังเกอร์พวกอะไรต่างๆก็ไม่เหลือแล้วตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่เดียวคือ350นี่แหละ ก็จะเหลือแค่นั้นนิดเดียวไม่เยอะ เขาก็ประกบอยู่ ตอนนี้กำลังระดมกัน จะยึดให้ได้เอาพูดง่ายๆจะยึดให้ได้ โอ้เขมรนี่แสบมากนะ ตอนนี้มันทำอะไรรู้เปล่า มันทำไอ้ ฐานปฏิบัติการอยู่ที่ เขาพระวิหาร FC อยู่ข้างบนนี่ตั้งแคมป์ตั้งทหารคือ จัดเป็นที่เนี่ยไปเลยอ่ะ มันไม่ได้สนใจนะ ซึ่งเขาห้ามมากเลยห้ามตั้งฐานอยู่ใน สถานที่แบบนั้นแต่เขาก็ตั้ง มันก็เข้าไปตั้งข้างในแล้วก็ตั้งกระสอบทรายตั้งบังเกอร์ตั้งอะไร คือยิงเข้ามาก็ต้องโดนปราสาทอยู่แล้ว เห็นไหม ก็คิดเอาก็แล้วกันเนี่ย มันก็แสบนะครับ มันอยากได้ไปมันไม่ได้เอาไปทำอะไรนะเอาไปทำบังเกอร์ <laughs> เอาไปทำที่ เป็นพูดง่ายๆเป็นค่ายทหารของมันที่หนึ่งเลยล่ะในข้างบนเป็นค่ายทหารเลย มันต้องการอย่างนั้นมันก็ไม่ใส่ใจด้วย แล้ว